สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยกระแสโลกโซซอกโซเชียลก็ว่ากันไปกันพอได้เว้าพื้นไปมือมือหนึ่งพี่น้องจ้าล่าสุดจะล่าสุดเห็นคลิปหนึ่งอืม ป้า iPad อยู่ไหนอ่ะว่าสันเด็กหน่อย อืมบานอีกคลิปหนึ่งก็มีอันไหว้พระอยู่ขอให้หนูเป็นเด็กดีขอให้หนูเรียนเก่งนู่นนั่นนี่ขอให้หนูได้ iPad ใหม่ว่าสันเออผู้ใหญ่ว่า ผู้น้องอีกคลิปหนึ่งก็ว่า ป้า iPad อยู่ไหน ไม่รู้ครับว่าสันทางอีป้าตอบว่าจังซี่อ๋อดื่มน้ำก่อน เข้าใจได้นะพี่น้องว่าแบบเป็นกลางๆ แต่ละครอบครัวการบริหารการดูแลลูกเต้า ลูกหลานก็แตกต่างกันไปเนาะพี่น้องเนาะบางครอบครัวก็แบบว่า เออ มีนะ ระบุเวลาเว้าตกลงขอตกลงกับลูกกับหลานให้ชัดเจนว่าเออหนูต้องทำการบ้านก่อนนะ หนูเลิกเรียนมาหนูต้องทำนั่นทำนี่ หนูต้องมีตารางหนึ่งสองสามว่าไปเวลานี้คือช่วงหนู เล่นโทรศัพท์ได้ อ่านหนังสือก่อนนู่นนั่นนี่ก็แล้วแต่เฮือนไผสิจัดแจงไปแม่นบ่พี่น้อง สมัยแต่กี้ก็คือ สมัยแต่กี้เฮาบ่มีโทรทัศน์เนาะเอ้ยเฮาบ่มีโทรศัพท์บ่มีอันเครื่องมือสื่อสารพวกนี้เฮาก็สิได้รับเวลาในการดูการ์ตูนแม่นบ่อืมเฮาก็สิได้รับเวลาดูการ์ตูนเลิกเรียนมาอาบน้ำอาบท่าเฮ็ดกินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วอันเบิ่งการ์ตูนเบิ่งได้จักนาทีจักนาทีนู่นนั่นนี่ก็ว่าไปแล้วแต่เฮือนไผจังซี่แม่นบ่พี่น้องจ้าแต่บัดนี้สิมาเว้าเรื่องประเด็นหยัง เรื่องเสื่องเรื่องซ่อนหรือว่าหยังกะสร้างบ่ดูบ่รู้ด้วยว่าเหตุผล เพราะเหตุผลใดๆ กลัวพ่อกลัวอะไรเขาติดต่อหรือไม่อันนั้นน่ะไม่รู้ไม่สามารถรู้ได้ แต่ประเด็นขอสิมาเว้ามื้อนี้คือ การตอบคำถามเด็กน้อยพี่น้องจ๋าเลยามึงก็จะแม่นสารแหน่รู้ดีเนาะมันเป็นปัญหาของเรื่องของเขา ลูกผัวมึงอยู่เฮือนดูดีละบ่ค่ะ ฉันดูดีละค่ะ ลูกฉันสอบได้เกรดห้าบ่ต้องไปยุ่งยากกับมันค่ะ เออ ทุกวิชาพร้อมค่ะบ่จะไปกับจำกัดจำเกียฉันดูแลลูกเต้าฉันดีค่ะ ลูกฉันอยากกินหยังฉันสั่งมาให้ค่ะ หรือว่าลูกฉันสิให้ฉันกิน ให้อยากกินหยังให้ฉันเฮ็ดฉันเฮ็ดค่ะ ฉันดูดีโอเคบ่เนาะเพราะฉะนั้นข้อยก็เลยสิไปเว้าเรื่องลูกชาวบ้านบัดนี้นะตอบไปเลยในคำถามรวดเดียวจบ <laughs> อัน อันมาเว้าเรื่องการตอบประเด็นตอบหลานหลานบอกว่า iPad อยู่ไหนอะว่าซั่นอันทางผู้กำกับกะว่า ไม่รู้ครับ ซึ่งเด็กจริงๆนะพี่น้องเขาเจ้าสิคิดว่าเด็กน้อยบ่เข้าใจคำอธิบายบ่แม่นเด้พี่น้อย พี่น้อง เด็กน้อยน่ะฮู้ถ้าเฮาปลูกฝังเข้ามาด้วยเหตุผลการสอนการนู่นการนี่น่ะเขาเข้าใจได้อธิบายให้เขาพร้อมเขาสิบ่มาวนวุ่นวายรับอันลำไล่ถามหาพร้อมเด้ละบาดนี้เฮาอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ตั๋วเขา สมมุติว่าเขาบอกว่า ลูก ลูกครับ ลูกเล่น iPad ลูกเล่นเกมได้เวลานี้เด้อครับ ถ้าลูกทำทำอันนี้เสร็จแล้ว หรือว่าอันนี้นี้นี้หนึ่งสองสามที่เราต้องทำกันเป็นกิจกรรมทั่วไปน่ะ เสร็จอย่างนี้หนูจะมีเวลาเล่นเท่านี้ เขาจะจำโดยอัตโนมัติ เขาจะรับรู้โดยอัตโนมัติ เขาจะไม่มาถามเซ้าซี้ แล้วคำตอบที่ตอบไป ก็ควรจะต้องอธิบายว่า อ่า หนูลูก หนูกินข้าวหรือยัง หนูอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวป้าให้เล่น เดี๋ยวแม่ให้เล่น เออหนึ่งชั่วโมงนะครับสามสิบนาทีนะครับ ว่าไปตัวตอบคำว่าไม่รู้เนี่ย ตอบคำว่าบ่รู้มันบ่แล้วเด้พี่น้อง คือเฮาเจ้าคอยเนี่ยโทรไปนำผัว มึงอยู่ไสยามใดมึงสิมาบ่ฮู้อันนั้นอยู่ไสบ่ฮู้นะคนเฮามันก็อยากหาคำตอบไปเรื่อยๆแม่นบ่พี่น้อง เด็กน้อยมันก็คิดหำหิหำฮ้อนแทนที่สิยืนอยู่บนโลกของความเป็นจริงซะ อ่า เดี๋ยวป้าให้เล่นนะครับ อืม หนูต้องทำอันนั้นก่อนนะครับ เล่นแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวสายตามันจะเสีย แม่นบอว่ากันไป หนูต้องงี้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 หนึ่งสองสามบอกไปตัวบอแม่นตอบว่าไม่รู้ การสอนเด็กน้อยบ่มีลูกเล่นลูกพลิกลูกแพงเลยเว้าซื่อๆสา อันแม่สิไปเรียนโรงเรียนอินตอกอินเตอร์ปันใดไปเจอสังคมดีปันใดกลับมาสังคมเพื่อนนั่นก็มันก็เป็นส่วนน้อยไม่ใช่ทุกคนนะพี่น้องบางคนก็เออไปเจอสิ่งแวดล้อมดีกลับมาเฮือนอันนี้ก็เป็นแล้วแต่แต่ว่าไอ้นี้ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าลำบากยากเย็นยากแค้นพอที่จะสร้างสังคมที่บ้านให้ลูก อันนี้ก็บ่แม่นกลับมาบ้าน ไปโรงเรียนว่าฝึกสิฝึกภาษาอังกฤษกลับมาบ้านผู้ภาษาอังกฤษก็บ่ตีจักคน ระเบียบวินัยก็โอ๊ยบ่มีระเบียบ ถ้าอยู่กับพ่อเขาระเบียบเป๊ะกว่านี้เด้อบ่แม่นว่าระเบียบดอกเขาก็มีผ่อนผันมีเล่นมีลูกล้อลูกชนของเขามีลูกหยอกลูกผ่อนคลายกับลูกเขา เออก็เข้าใจอยู่ว่าเลี้ยงมาแต่น้อยเลี้ยงมาแต่น้อยแต่ก็เนาะอืม เด็กน้อยคู่มื้อนี่มันก็แฮงโลกมันก็แฮงเปลี่ยนไปหลายเปลี่ยนไปไกลสิมาอั่นใส่สูตรตัวหน้าตัวหลังบ่ได้เด้จ้า เปลี่ยนคำตอบใหม่ อืมข้อยก็ไปยากนำเรื่องชาวบ้านเขาอีกล่ะพี่น้องมันคันแขวมันอยากเว้าเนาะถ้าอั่นบางคนก็สิว่าโอ๊ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาโอ๊ยน่ะโทรศัพท์ฉัน อันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละบ่อยากให้เด็กน้อยเรียนเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาจ้าเข้าใจได้จุดนั้นข้อยก็เข้าใจได้ว่า เออ อันบ่อยากให้เล่นบ่อยากให้เสียสายตานี่คือเว้าเป็นกลางอะเนาะอืมบ่อยากให้เล่นบ่อยากให้เสียสายตากับเปลี่ยนคำตอบใหม่จากลูกจากหลานซะอธิบายกันด้วยเหตุผลเว้าเป็นอยู่บ่อืม เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับนู่นนี่นั่นนะครับ ตอนนี้ที่บ่อยากให้เล่นเลยก็บอกว่าอ๋อตอนนี้มันพังครับ เดี๋ยวป้าเอาไปซ่อมเว้าตัว ไม่รู้ครับตอบบ่ใส่ความคิดตอบปัดไปซื่อๆและอันบ่สลาดยิ่งกว่าคือปล่อยคลิปมาให้ทั่วโลกทั่วโลกทั่วโลกก็คือไผคือข่อยนั่งเว้าแวะๆอยู่เนี่ยพี่น้องพอเว้าไปมันก็ยาวไปเนาะเออคือเว้าซะนะเอาก็เว้าตัวเนาะอืมบ่เว้าสิมีเรื่องเว้าติ <laughs> แม่นบ่เพราะฉะนั้นก็บ่แม่นหยังดอกอัน ก็อยากให้เปลี่ยน เราก็ไม่สามารถไปกำหนดกฎเกณฑ์เขาได้หรอกแต่ว่าเว้าถึงเนาะทั่วๆไปก็ต้องบอกเหตุผลกับเด็กนั่นแหละว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ มันเป็นไปอย่างไรของอยู่เฮียนสิเสียเป็นบ้าติอืมก็บอกลูกบอกหลานไปอ๋อแบตหมดครับอ๋อไปซ่อมครับ หน้าจอมันแตกครับสิว่าเป็นการโกหกหรือหยังกะสร้างหรือว่าสิเว้าไปว่า ต้องเล่นเวลาเท่านั้นเท่านี้นะครับ เล่นได้เฉพาะศุกร์เล่นได้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ กี่โมงถึงกี่โมงเว้าไปตัวเว้าบ่เป็นติเว้าบ่เป็นติคุยกันเด็กน้อย แล้วเว้าแบบนั้นก็ต้องให้เขาเป็นตามแบบนั้น เขาก็สิเรียนรู้ไปอัตโนมัติ แม่นบ่ล่ะ เออ ไม่ปึกนะคะ เลี้ยงเด็กนะก็ต้องใช้สมอง เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ต้องใช้สตินะคะ ทุกวันนี้โลกมันพัฒนาแล้วเนาะแยกย้าย แค่นี้ <laughs> สวัสดีค่ะ